สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาวิ่งตอนเช้าเนาะ ก็ออกประมาณหกโมง กว่าๆแล้วแต่ยังค่อนข้างมืดอยู่เลย นะฮะก็ มีหมอกนิดๆก็วันนี้วิ่งข้างถนนก็อาจจะ มีลุ้นนิดหน่อย ลุ้นไปด้วยกัน ก็วันนี้มาพบกับวิ่งไปคุยไปนะครับก็ หัวข้อวันนี้ก็คือ ตารางเทพแล้วกัน หลายคน ชอบคิดว่าไอ้ อยากได้ตารางซ้อมแผนการซ้อมดีๆ เทพๆ ซ้อมแล้วได้นู่นได้นี่ <laughs> วิ่งได้สี่สิบต่ำกว่าสี่สิบนาทีบ้าง นี่โน่นนั่นอะไรเงี้ยสับหนึ่งสับสองสับสามสับ อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ในมุมผม ขอพูดอย่างนี้แหละกัน คือมันมันไม่มีหรอก ไม่มีอยู่จริงอะตารางเทพอะ <laughs> เพราะแต่ละคนเนี่ยอย่าลืมว่าเราวิ่งเนี่ย พื้นฐานเราไม่เหมือนกัน อย่างเนี้ยถึงจะมาดูว่าเอ้ยผมซ้อมอะไร ซ้อมตามแล้วจะได้ <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> ก็อาจจะมี บางคนได้บ้างแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าอย่าง ไปดูบางคนบอก easy run ใช่ไหมอย่างอย่างวันนี้ผมบอก easy run บางคนก็มาถามละ easy run เนี่ยเพจอะไร เนี่ยเพจเจ็ด หรือเปล่านี่นี่ยังหอบนิดนึง ก็ไม่ถึงอีกว่า easy นะอย่างนี้อย่างนี้ถือว่า ออกแนว easy แบบ รุนแรงหน่อย <laughs> ใช่ไหม เนี่ยอย่างอย่างผมวิ่งประมาณนี้บางคนโอ้โหหอบหนักกว่านี้ บางคนไม่หอบเลย เนี่ยมันจะเหมือนกันได้ไง <laughs> ใช่ป่ะเอาง่ายๆอย่าง easy easy นี่ก็ต่างละ แล้ว คุณจะตั้งจุดประสงค์อะไรอ่ะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก บางคนวิ่ง easy เพื่อ recovery บางคนวิ่งวิ่ง easy เพื่อ เสริม endurance ใช่ไหม บางคน easy เพื่อ maintain เฉยๆ มันไม่เหมือนกันเลย ถูกว่าแล้วก็ easy แต่ละคน อ่ะ ถ้า วิ่งสิบกิโล ยี่สิบเอ็ดโล สี่สิบสองระยะทางก็ไม่เท่ากันเวลาก็ไม่เท่ากัน มันก็ แล้วจะเอามาใช้เหมือนกัน ผมว่ามันก็แปลก มีคนที่คิดแบบนั้นเยอะเยอะมากด้วย ไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากว่าควรจะมี ก็ เอาเป็นว่า ในในช่อง Run EZ นะครับ ไม่มีครับตารางเทพ <laughs> คือส่วนถ้าเกิดจะบอกที่อื่นมีช่องอื่นมี เพจอื่นมีโค้ชคนนั้นมี อันนั้นเขาเก่งครับ ผมไม่เก่ง เพราะฉะนั้นผมไม่มีเนาะ วันนี้จะมาคุยว่าทำไมผมถึงไม่มี อย่างเนี้ย คือบางคนผมบอก interval อ่ะเท่านั้นเท่านี้ ใช่ไหมอ่ะสมมุติว่า ผมจะฝึกไป ให้วิ่งสี่ห้านาทีอ่ะ สิบกิโลสี่ห้านาทีตอนนี้ ตั้งเป้าไปไปชิงหมอน งานชมพูฟ้ารันนิ่งเนาะ คุณจะได้ประมาณสี่แถวแถวสี่ห้า ก็ สี่ห้าคือเพจสี่สามศูนย์ ใช่ไหม ผมลง interval อย่างถ้าเกิดเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยเนี่ยผมก็จะต้องวิ่ง อย่างช้าคือเพจสี่กลมๆอ่ะ อย่างช้านะบอกอย่างช้า สี่กลม พักน้อยๆพักหนึ่งนาที นะครับ แล้วก็จำนวนรอบสิบรอบขึ้นไป อยู่ที่สิบถึงสิบแปด หรืออาจจะดีดถึงยี่สิบก็ได้ ถ้าสี่เพจสี่นะ แต่ในมุมกลับกัน ผมบอกผมเวลาน้อยขี้เกียจ ไม่อยากซ้อมเยอะเวลาไม่ค่อยมี ผมอาจจะวิ่งเพจสาม กลางๆ แต่ลดจำนวนรอบมา ได้ผลใกล้เคียงไหมใกล้เคียงครับใกล้เคียง ไม่แตกต่างมันก็ อาจจะพักเยอะขึ้น นิดหน่อยใช่ไหมก็ได้ ไอ้วิ่งแค่สิบรอบอะไรเงี้ย เนี่ยคือมันมันดัดแปลงได้หมดเลยอะ แล้วจะมาถามผมว่าแล้วยังไง กับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยเห็นหน้าค่าตา ไม่เคยเห็นการวิ่ง อาจจะบอกตอนนี้ผมวิ่งเท่านี้อ่ะแล้วแล้วไงครับ คุณซ้อมอะไรมา เออปัญหาในการวิ่งคืออะไร คุณจบสภาพไหน ใช่ไหม จบสภาพไหนนี่ไม่ใช่ว่าหัวใจเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่นะ อันนั้น อันนั้นไม่บอกอะไรไม่ได้ บอกได้คร่าวมากแบบหยาบมากอะ ข้อมูลหยาบมาก แล้วคุณบอกว่าเออด้วยแค่นี้จะต้องวิ่งเท่านี้โอ้โห คุณต้องไปปรึกษาคนที่เขา รับสอนแบบนั้นอ่ะ อันนั้นคือเก่ง คือไม่เห็นอะไรเลยก็สามารถบอกได้อ่ะ ว่าควรจะฝึกไงโอ้โห สุดยอดครับนับถือ ผมเองไม่เก่งผมไม่ได้เรียนโค้ชมา ก็คงไม่สามารถได้ <laughs> ไม่สามารถบอกได้ครับ คือเราบอกคุยกันคร่าวๆได้ ประมาณนี้นะโครงเป็นประมาณนี้นะ ที่เหลือคุณก็ต้องไปทำเอง แล้วถ้าทำไม่ได้ คุณจะมาว่าผมก็ไม่ได้อีก <laughs> เพราะอะไรเพราะว่า บางคนอะ ไม่ได้พูดความจริง โกหก <laughs> โกหก หรือบางคน ก็ไม่รู้ว่าจะตอบไง ตอบผิดผิดถูกถูก ข้อมูลก็บิดเบือนละพอเพี้ยนข้อข้อมูลเพี้ยน ก็ การวางก็เพี้ยนเพี้ยนไม่หมด ใช่ไหม คืออย่างบางคนอ่ะ เขาขาด speed ก็ต้องเติม speed ขาดความอึดก็ต้องเติมความอึด ใช่ไหม แค่นั้นเองมันไม่มีอะไร <laughs> ขาดความแข็งแรงคุณก็ต้องเติมความแข็งแรง ใช่ป่ะ ถ้าวิ่งห่วยก็ต้องปรับท่าวิ่ง มัน มันมีอะไร ปัจจัยอ่ะปัจจัยที่ผมเคยพูดสม่ำเสมอ นะครับ คือ ท่าวิ่ง ความอึด ใช่ไหม ความแข็งแรง และทั้งหมด ต้องคูณด้วย ความสมบูรณ์ของร่างกาย อันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่ง เพราะเวลาผมจะจะวางแผนฝึกอะ อย่างแผนฝึกของตัวผมเองผมก็ต้องมองอย่างนั้น อ่าผมดูก่อนว่า ถ้าวิ่งผมโอเคไหมโอเคแล้วจบ ใช่ไหม ความอึดมีไหม ไม่มีเพราะอยู่ซ้อมนาน <laughs> ผมก็ต้องเน้น endurance endurance ก็คืออะไรคือ อ่า วิ่งยาวๆช้าๆนานๆวิ่งแบบเนี้ยวิ่งแบบไม่เหนื่อยคุยได้ นานๆเยอะๆมันก็จะเพิ่มความอึดให้ผมทนทานมากขึ้น นะครับ อันที่สามคือความแข็งแรง ไอ้พวกที่วิ่งเร็วๆได้เยอะๆเนี่ย ความแข็งแรงหรือว่า วิ่งแล้วไม่เจ็บ ในความแข็งแรง แล้วพวกนี้ก็สามารถเสริมได้หลายอย่าง หลายวิธี เช่นลง interval แรงๆ ไป weight วิ่ง tempo อะไรเงี้ย เสริมความแข็งแรงเข้าไป ใช่ไหม แต่เนื่องจากผมขี้เกียจ weight ไม่ชอบ weight ผมต้องมาลง interval รัวๆ ก็แทนเลย ได้แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำ ใช่ไหม แล้วสุดท้ายที่ผมบอกครอบทั้งหมดเลย ผมจะคอยดูว่าผมไม่ over overtrain ไม่ได้ speed เร็วเกินไป แล้วก็ไม่ under ด้วยนะ under คือเบาไปอย่างเงี้ย พอทำได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็มาเองไม่ได้มีอะไรยากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกว่าตารางเทพเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง แต่คุณต้องค้นหามันเอง ด้วยตัวคุณด้วยความเข้าใจ พอคุณเข้าใจ ว่าต้องวิ่งยังไง แก้ไปคุณก็วางตารางของตัวเองได้ มันไม่ได้ยากครับ เอาจริงแม้กระทั่ง อันนี้ไม่ได้ว่านะ โค้ชทั้งหลายอ่ะ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเราหรอก จริงครับถ้าเกิดคุณเข้าใจ สมมติตอนเนี้ยเกินกำลังคุณแล้ว โค้ชบอกเฮ้ยมึงก็เอาอีกเอาอีก โค้ชก็มั่วแล้วครับ <laughs> หรือแม้กระทั่งโค้ชบอกว่า เฮ้ยคุณต้องเบาแล้วนะดู จากอาการแล้วคุณไม่ยอมเบาคุณยังไปลงแข่งคุณยังไปอัดคุณยังไป ลง interval กับเพื่อนๆโอ้โหสนุกสนานอัดกันเมามันเพื่อไปโชว์ในโซเชียล เห็นไหม คุณก็ไม่ได้ทำตามโค้ชแล้ว แล้วจะมาหาตารางเทพโค้ชเทพก็ไม่มีหรอกครับ อยู่ที่คุณนั่นแหละ <laughs> ตารางเทพอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่ที่โค้ชไม่อยู่ที่ใครให้มานะครับก็ฝากไว้แล้วกันครับ แค่นี้ก็ จบไปก่อนสวัสดีครับ